สวัสดีค่ะ มื้อนี้สาวภูไทกำลังเตรียมตัดตีนเห็ดค่ะ มื้อนี้จะมาพาแกงเห็ดเสิร์ไข่มดแดงและกะเสิร์ผักเน่านำเด้อค่ะ ไปชมกันเลยจ้า ก่อนอื่นเราตั้งน้ำเดือดไว้เด้อค่ะ ใส่พริกแห้งและกะตะไคร้ไว้เลยค่ะ ใส่เกลือเตรียมปลาแดกเครื่องปรุงลงไปให้มันครบค่ะ พอตั้งน้ำเดือดแล้วก็ใส่เห็ดลงไปเลยค่ะ แกงเห็ดสไตล์สาวภูไทเนาะค่ะ สาวภูไทจะแกงเฉพาะแบบว่าอันที่ชอบนะคะ เครื่องปรุงกับปรุงอันที่มันถูกลิ้นถูกปากเรานะคะ ใส่เห็ดลงไปจ้า เห็ดเราก็ซื้อมาห้าสิบบาท ก็จะเริ่มใส่ไข่มดแดงนะคะ เพราะว่าเห็ดจะเริ่มสุกแล้วจ้า ไข่มดแดงเราที่แช่ช่องฟรีซไว้นะคะ ที่ซื้อมาแช่ไว้นะจ๊ะ แข็งๆอยู่ค่ะ แต่ว่าเคี่ยๆลงได้ค่ะ เราก็ใส่ไปค่ะ อยากจะแนะนำเด้อค่ะ ไข่มดแดงค่ะ ไปซื้อมาไว้ใส่แช่ใส่ช่องฟรีซไว้ค่ะ กินได้นานอีหลีค่ะ แม่นความเขา ต่อไปก็ใส่ผักเน่าค่ะ ผักเน่าภาษาไทยเพิ่นเอิ้นชะอมเด้อค่ะ ภาษาภูไทก็เอิ้นผักเน่าจ้า อันเดียวกันค่ะ เสิร์ฟผักเน่าลงไปค่ะ ก็ใส่ปรุง เราปรุงได้ตลอดเวลาเด้อค่ะ เราก็ชิมไปตลอดเนาะค่ะ แซ่บบ่แซ่บเราก็ปรุงเสิร์ฟไปเรื่อยๆค่ะ ปรุงใส่ไปเรื่อยๆนะจ๊ะ พอมันสุก พอเรารู้ว่ามันแซ่บแล้วเราก็ใส่ผักอีตู่ค่ะ ใส่ผักอีตู่หอมๆลงไปจ้า อันนี้คือแกงบ่ได้ใส่พริกเด้อค่ะ ตำไว้แล้วค่ะ จิมาใส่พริกเอาตอนสุดท้ายค่ะ เพราะว่าสาวภูไทช่วงนี้กินเผ็ดบ่ค่อยได้เนาะค่ะ ก็ตักแบ่งไว้แล้วก็ใส่พริกลงไปทีหลังค่ะ จ้า เป็นตาแซ่บนำอยู่บ่คะ มาเด้อค่ะ ถือถ้วยมาเด้อจ้ะ มาตักเอาเด้อค่ะ ขอบคุณเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะ ที่อันย่างมานำกันเนาะค่ะเนาะ จนมาฮอดมื้อนี้เนาะค่ะ ก็สู้ไปเรื่อยๆค่ะ ก็สิพยายามตามเพื่อนที่รุ่นเก่าๆให้ครบทุกคนเด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้า ช่วงนี้ก็ยากยากแหน่จักหน่อยสิพยายาม ดึกดื่นก็สิทักเด้อจ้า